สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็เอาไม้ด่างมาให้ท่านผู้ชม ได้ดูได้ชมกันอีกเช่นเคยเนาะ นี่คือไม้ด่างอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือสาคูด่าง เห็นบ่ท่านผู้ชม กำลังแตกหน่อออกมา ข้างล่างก็มีนี่ นี่ ข้างล่างก็มีเนาะ กำลังผลิดอกออกใบเรื่อยๆ นี่ สาคูด่าง เป็นไม้ประดับสวยงามอันดับแรกเนาะ หลายคนบอกว่า ต้นสาคูด่างนี่มันเป็นไม้มงคลอยู่บ่คุณตาวิถีไทย ลองมานั่นดูสิ ต้นสาคูด่างนี่ จริงๆ แล้วถ้าหากว่าพูดถึงแค่คำว่าต้นสาคูนี่ คือสิบ่เป็นมงคลแน่นอน สาคูเป็นอาหาร เป็นต้นพืชชนิดหนึ่งที่มีหัว แล้วก็เอาหัวมันไปต้มสมัยยังน้อยเนาะ พ่อแม่ซื้อมาแต่ตลาด หัวสาคูนะ หัวสาคูต้ม เอามา พวกไอ้คนที่เขาปลูกแล้วเขาเอามาขาย ต้มเอามาขาย กองละ 10 บาท บ่ซึกก็เป็นมัดนะ มัดละ 5 บาท 10 บาท 5 บาท ว่าง่ายๆ ไป กินแซ่บ จ้ำเกลือ จ้ำไอ้น้ำตาล จ้ำน้ำตาล มันจะคือกับหัวมันนี่แหละนะ แต่ทีนี้มันเป็นสาคูด่างนี่คือไม้ประดับ มันก็สิเป็นแบบว่าเป็นไม้สวยงามได้บัดนี้ ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นไม้ประดับสวยงาม สีขาว เป็นสีแห่งความเป็นมงคล เห็นไหม ธรรมดาใบไม้ใบหญ้านี่สิเป็นสีเขียวเนาะ สีธรรมชาติ แต่เธอนี่ เธอเป็นสีขาวสลับกับสีเขียว เห็นบ่ เป็นไม้ด่าง สีขาว สีแห่งความเป็นมงคล บวกกับสีเขียว สีธรรมะ ธรรมชาติ เห็นไหม เป็นมงคลอยู่บ่บัดนี้ งามเป็นตาแพง ผู้ ทางหลังผู้ สลูสลอนขึ้นเนาะ ประการที่สอง เป็นต้นไม้สวยงามแล้วนะ หนึ่ง มงคล สอง สวยงาม สาม เป็นไม้ฟอกอากาศ หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นสาคูด่างนี่ เป็นไม้ฟอกอากาศไหม เป็น ท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าเท่าที่เรียนมาในสมัยประถมศึกษาเนาะ ในประถมศึกษาเนี่ย ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิด มีคุณสมบัติในการคายออกซิเจนในเวลากลางวัน เวลากลางวันนี่เขาสิคลายออกซิเจนออกทางใบ ส่วนเวลากลางคืนก็คลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกนะ นี่คือคุณสมบัติ ของต้นไม้ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้นี่เห็นบ่มันสิมีลมพัด นะลมพัดเย็นๆสูดอากาศหายใจก็รู้สึกมีแฮงเพราะว่ามันมีออกซิเจนนะออกซิเจนเป็นก๊าซที่ร่างกายเราต้องการ ประการต่อมา สาคูด่างเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครูบางท่าน หรือหลายๆท่านเนาะเอาต้นสาคูด่างอันนี้ มาใช้มาเขาเรียกว่า มาบูรณาการกับการเรียนการสอน ให้นักเรียนได้รู้จัก ต้นไม้โดยการเอามาสอนในวิชาศิลปะศึกษามาวาดมาเขียนมาระบายสี นะ นักเรียนนี่ชอบมากวิชานี้เพราะว่าเป็นวิชาที่ ได้ใช้จินตนาการในการที่สิวาดเขียนระบายสีต้นไม้ สวยๆงามๆเวลาเช็คชื่อนี่นักเรียนนี่สิมาเต็มห้องนี่ มาครับมาค่ะมาครับมาค่ะ นะ ใน คะแนนที่คุณครูให้นักเรียนแต่ละคนนี่คือ มาเรียนนี่90คะแนนคือนักเรียนชอบวิชานี้อยู่แล้วจะไม่มีช่องไหนที่ติ๊กบอกว่านักเรียนขาดมีแต่ติ๊ก เต็มเบิดนะมาครบได้90คะแนน อีก50คะแนนคือการส่งงานวาดระบายสีซึ่งนักเรียนชอบอยู่แล้ว งามขี้ร้ายก็คือได้5คะแนนเป็น95อีก5คะแนนนี่ นะคือความสวยงามความละเอียดของภาพ ความวิจิตร จินตนาการของเด็กๆที่จะส่งงานซึ่งครูนะให้อยู่แล้ว4คะแนนนะ ในงานที่ให้4คะแนนความงามพื้นฐาน พอไปส่งนะถ้าสวย สดงดงามนี่มีลาย ถูกต้อง ตามแบบของต้นเขาครูให้เต็มนะ4ส่วน5ถ้า5ส่วน5คือได้เต็มคะแนนการให้คะแนนวาดภาพปฏิโท พอมาในระดับมหาลัย ในระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการ วิเคราะห์วิจัยการสืบค้นข้อมูลการค้นคว้านะรวบรวมข้อมูล อาจารย์ก็สิตั้งโจทย์ให้นักศึกษาว่าพวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นสาคูด่างมานะ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนนะทวีปใด ต้นอันนี้สาคูด่างอันนี้นะ พวกเธอไปหามา ใครหาข้อมูลได้ละเอียดถูกต้องอ้างอิงนะต้องอ้างอิงด้วยว่าได้มาจากไหนข้อมูลนะ แล้วก็มา รายงาน present หน้าห้อง ได้คะแนนมากถ้าใครได้ละเอียดข้อมูลละเอียดนะ เสร็จแล้วพวกเธอก็โหลดลงใน Facebook Instagram YouTube เว็บไซต์เพจ เพื่อที่ใครอยากจะได้ข้อมูลก็ ไปหาเอาในอินเทอร์เน็ตมีโทรศัพท์มือถือ มีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถหาข้อมูลได้เลยนะ ไม่ต้อง ไปหาในห้องสมุดอีก บัดทิโททิโทถ้าใครทักเข้ามาอยากได้ พวกเธอก็ขายเลยนะเพราะว่านี่คือ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ เวลาที่เราพิมพ์ข้อมูลคำว่าต้นสาคูด่างเข้าไปเนี่ย สิมีราคาติดอยู่ข้างล่าง ต้องการ สั่งซื้อได้ในราคานี้นี่ต้นใหญ่ขนาดนี้ราคานี้ <coughs> ต้นเล็กขนาดนี้ราคานี้นะ เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ เท่านั้นยังไม่พอสาคูด่าง ยังเป็นต้นไม้แห่งการสร้างมิตรสัมพันธ์ เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ นะเวลาที่ ลูกค้ามาพักที่บ้านพักโฮมสเตย์ บ้านสวนรีสอร์ท ลูกค้าก็จะได้ต้นสาคูด่างคนละหนึ่งต้นกลับบ้านเห็นไหมเป็นการขอบคุณป้าทิโท คือขักแทะคนว่า ผมนี่ไปพักอยู่ร้อยย่านเอ็ดเจ็ดบ้านพักรีสอร์ทไม่เคยบ้านพักโฮมสเตย์ บ้านสวนรีสอร์ทไม่เคยได้ ต้นไม้มงคลกลับไปปลูกมีแต่ ของที่นี่แหละเพิ่นว่ามีแต่เจ้านี้แหละ ได้ต้นสาคูด่างสวยๆกลับไปปลูก ขอบคุณมากๆครับ ถ้าเรามีโอกาสมา พัก อีกเราจะคิดถึงท่านเพิ่นว่าปานเฮ็ด MOU ไว้เนาะท่านผู้ชม <laughs> ป้าจังแม่นผู้จัดการ บ้านสวนรีสอร์ทหรือบ้านพักโฮมสเตย์นี่จึงแม่นความคิดก้าวไกลนะ หรือใคร ไปเยี่ยมคุณยายนะไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย เอาต้นสาคูด่าง ติดไม้ติดมือไปนะกระเช้าเล็กๆไปมอบให้ โอ้ยายเพิ่นมักขนาด ขอบน้ำใจพวกหลานๆมากๆที่มาเยี่ยมยาย แล้วยังมีต้นสาคูด่างมามอบให้ มันสวยมากยายอยากได้มานานแล้วต้นไม้อื่นๆยายก็มีเยอะ แต่สาคูด่างยังไม่มีว่า <laughs> ยายเราดีใจขนาดนะ ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ จริงๆ แล้วแค่พวกเธอมาเยี่ยมยายเฉยๆ ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาหรอก ว่าซั่น ปะทิโท ทิโท เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ สาคูด่าง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม